มาเปิดประเด็นกันค่ะงานนี้ดร.บอกว่ารอนานแล้วนะทางด้านของดร.อานนท์ค่ะก็เรียกว่าเป็นคนจริงแท็กหาก๊วนก้าวไกลเมื่อไหร่จะมาเจอท้าดีเบตงบสถาบันค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ได้มีการทวิตข้อความผ่านทาง Twitter ระบุถึงปัญหางบประมาณเกี่ยวกับส่วนราชการในพระองค์และปัญหาของการพิจารณางบประมาณส่วนนี้อีกทั้งพรรคก้าวไกลค่ะยังได้มีการเสนอกรรมาธิการให้ทำการแขวนงบส่วนราชการในพระองค์จำนวน 8,761 ล้านตามมาด้วยการอภิปรายของเบญจาแสงจันทร์สสพรรคก้าวไกลที่มีการพาดพิงถึงงบประมาณของสถาบันมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งทางด้านของนายรังสิมันต์โรม นายปิยบุตรและนายธนาธรก็มีการเคลื่อนไหวพาดพิงสถาบันรวมทั้งมีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปและมีการเดินหน้ายกเลิกมาตรา 112 ล่าสุดค่ะทางด้านของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิชญ์ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ระบุว่าหน่วยราชการในพระองค์ 14,500 คนและงบประมาณประจำปี 8,700 ล้านทำงานให้ครอบครัวเดียวและครอบครัวนั้นทำงานให้คนไทยทั้ง 67 ล้านคนงานราชการแผ่นดินทั้งหมดงานราชการส่วนพระองค์ทั้งหมดผ่านหน่วยราชการในพระองค์ทั้งสิ้นเอาความจริงออกมาครับดูไว้ครับท้าดีเบตมาหลายรอบแล้วไม่เห็นมาสักทีท้ามาเป็นเดือนๆแล้วผมจะเลคเชอร์โต้สิ่งที่พรรคการเมืองบางพรรคบิดเบือนใส่ร้ายด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านการด้อยค่าโจมตีงบสถาบันพระมหากษัตริย์งบของหน่วยราชการในพระองค์ภาษีตนผมจะตีกะลาให้แตกแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นการต่อให้และให้ทราบข้อมูลที่ผมจะใช้ดีเบตเลยถ้ากล้าพอก็จงมาทั้งนี้ค่ะทางด้านของดร.อานนท์ก็ยังได้มีการแท็กไปหาทางด้านของนายพิธานายธนาธรนายปิยบุตรรังสิมันต์โรมและเบญจาก้าวไกลด้วยทำให้มีหลายๆคอมเมนต์ค่ะก็เข้ามาชื่นชมในความกล้าหาญที่ทางด้านของดร.อานนท์ค่ะอยากที่จะคุยกับก๊วนก้าวไกลแต่พวกนั้นก็ไม่กล้าที่จะรับท้าดีเบตด้วยเพราะกลัวความจริงจะไม่ใช่แบบที่ตนเองคิดและก็พยายามค่ะที่จะนำข้อมูลบิดเบือนนำไปใช้อย่างต่อเนื่องให้พวกม็อบ3นิ้วเข้ามาโจมตีสถาบันค่ะ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ